สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Owl Wanderer อันอีกครั้งนะครับ แล้วเรากำลังกลับกันมาในช่วงไหนดูดีนะครับผมไหนดูดีคลิปนี้ก็กลับมา reaction กันอีกครั้งนะครับผมกับเพลงฝั่งบ้านเรานะครับผมกับ คอนเทนต์ที่ต้องบอกว่าเป็นคอนเทนต์ต่อเนื่องจากที่อันเคย reaction ไปนั่นเองก็คือเป็นคอนเทนต์จากวง MEAN X PEEMWASU นั่นเองนะครับผมจากคลิปที่แล้วที่เราได้ reaction ไปก็คือเพลงตกหลุมรักซ้ำๆนะครับผมที่ วงมีนได้ร่วมร้องเพลงกับน้อง PEEMWASU นั่นเองจากพีมจากวง BUS นะครับผมก็มาอีกหนึ่งเพลงในคลิปนี้ที่เราจะมา reaction กันก็คือในเพลงที่มีชื่อว่าขอบคุณที่เกิดมาให้รักนะครับผมซึ่งจริงๆก็คือเป็นเพลง original ของวงมีนนั่นแหละนะครับผมแต่มาในเวอร์ชันนี้ก็คือจะมีน้องพีมไปร่วมร้องด้วยนั่นเองนะครับผมก็ยังไงเราต้องไปดูกันเนาะว่าเพลงในเวอร์ชันนี้จะออกมาเป็นแบบไหนเนาะเพราะจริงๆเวอร์ชัน original ก็คือเพราะมากๆอยู่แล้วนะครับผมสำหรับเพลงขอบคุณที่เกิดมาให้รักนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราต้องไปดูกันแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปดูกันยังไงฝากรบกวนช่วยกดไลค์ กด Subscribe และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้อ่านด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปเพลงขอบคุณที่เกิดมาให้รัก MEAN Band x PEEMWASU BUS นะครับผมยังไงก็ไปดูกันเลย แล้วนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มดูคลิปเพลงขอบคุณที่เกิดมาให้รัก MEAN Band x PEEMWASU BUS กันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับ
ขอบคุณจริงๆที่เกิดมาให้รักให้เราเจอกันขอบคุณจริงๆที่ผ่านมาให้ฉันรักเธอ
ขึ้นมาก็เพราะแล้วอะเสียงพิมพ์ เสียงพิมพ์คือมีเสน่ห์เนาะ มีความแบบ ขึ้นหน้าสิกอะขึ้นจมูกนิดๆเนาะ
คนอีกเป็น ล้านหากันยังไม่เจอแต่ฉันจึงโชคดี
นี่คือจากเด็กที่แบบ
ที่ได้มีเธอข้างๆกาย
ร้องไม่ได้เต้นไม่ได้อะ มาร้องได้ขนาดนี้คิดดูคือเก่งจริงๆ
เคยเมื่อมองดูแสงไฟเพียงลำพังเคยหมดความหวังจะได้เจอใครที่ทำให้รักฉันมีความหมา
เสียงโปเต้ก็คือดีเหมือนเดิม แล้วคือเพลงนี้ความหมายดีด้วยนะ
ย แต่วันเวลาก็พาให้โลกวนไป
เป็นเพลงที่แบบโรแมนติกจริงๆเนาะ สมแล้วก็ที่มีเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันงานแต่งงานเนาะ
เคยติดในความเหงาที่มันบังตาเคยออกตามหารักที่จริงใจและบทสุดท้ายต้องเหงาต่อไป
หล่อมากแล้วก็คือแบบ
แต่เธอเข้ามาทำให้ฉันได้
การมองกล้องการเล่นกล้องของพีมนั่นก็คือ ก็ต้องให้เขานะ
เข้าใจว่าที่ฉันเฝ้ารอคือรอชีวิตพาเธอมา ขอบคุณจริงๆที่เกิดมาให้รักให้เราเจอกันขอบคุณจริงๆที่ผ่านมาให้ฉัน รักเธอคนอีกเป็นล้านหากันยังไม่เจอแต่ฉันจึงโชคดี
น้องปาล์มเล่นสองเครื่องดนตรีเลย
ที่ได้มีเธอข้างๆกัน ขอบคุณจริงๆที่เกิดมาให้รักให้เราเจอกัน
อันนี้ไมค์น้องพีมเองปะ
ขอบคุณจริงๆที่ผ่านมาให้ฉันรักเธอดาวจะหมดฟ้า
ดูแบบมันเป็นคนละไมค์กับที่น้องโปเต้ใช้เนาะ
โลกจะเป็นยังไงจะตั้งใจรักเธอเรื่อยไป ให้สมกับรักที่เธอนั้นให้มา
เพลงความหมายดีจริงๆอ่ะเพลงนี้คือชอบตั้งแต่แบบเวอร์ชันที่เป็นของวงมีนแต่เดิมอยู่แล้วด้วยนะครับสำหรับเพลงเนี้ย
ขอบคุณจริงๆที่เกิดมาให้รักให้เราเจอกันขอบคุณจริงๆที่ผ่านมาให้ฉันรักเธอคนนี้เป็นล้านหากันยังไม่เจอแต่ฉันจึงโชคดีที่ได้มีเธอข้างๆกัน ขอบคุณจริงๆที่เกิดมาให้รักให้เราเจอกัน ขอบคุณจริงๆที่ผ่านมาให้ฉันรักเธอดาวจะหมดฟ้า โลกจะเป็นยังไง จะตั้งใจรักเธอเรื่อยไป ให้สมกับรักที่เธอนั้นให้มา
เพลงอีกหนึ่งเพลงที่แบบเอาเข้า playlist เพลงเพราะได้เลยอ่ะ
ให้สมกับรักที่เธอนั้นให้
ความหมายก็ดี เพลงก็เพราะ
ฉั
เพราะทั้งเวอร์ชัน original แล้วก็เวอร์ชันนี้เลยอ่ะ
น
ขอบคุณที่เกิดมาให้รักโอเคจบแล้วนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อตอนท้ายนิดนึงนะครับ อะไรนะครับผมก็จบไปแล้วผมว่าการ reaction เพลงขอบคุณที่เกิดมาให้รักนะครับผม MEAN Band X PEEMWASU BUS นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่เพราะมากๆนะครับผมคือจริงๆเวอร์ชันดั้งเดิมก็คือเพราะอยู่แล้วความหมายดีแล้วก็การถ่ายทอดของวงมีนก็คือทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับผมพอมีเวอร์ชันนี้ที่มีน้องพีมไปร่วมแจมด้วยก็คือ ก็เรียกว่าเป็นอีกสีสันหนึ่งของเพลงเนาะแต่ว่ายังคง mood and tone ความเพราะความอบอุ่น แล้วก็ถ่ายทอดออกมาใน ความหมายดีๆของเพลงตั้งแต่ เวอร์ชัน original แหละนะครับผมเป็นเพลงที่แบบความหมายดีมากๆจริงๆเนาะเหมาะกันแล้วที่แบบมีเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันงานแต่งงานขึ้นมาด้วยนะครับผมที่มีให้เราได้ดูในช่องของ วงมีนนะครับผมก็มันเป็นเพลงที่เหมาะกับงานแต่งงานจริงๆนะเพลงเนี้ยนะครับผมแล้วพอน้องพีมมาร้องก็รู้สึกว่าน้องพีมก็เสียงเข้ากับเพลงมากๆนะครับผมแบบ มีความแบบเสียงอบอุ่นแล้วก็มันมีเนื้อเสียงที่นุ่มๆหนาๆนิดนึงเนาะเสียงของพีมแล้วก็แบบขึ้นจมูกนิดๆนะครับผมพอมาร้องร่วมกับน้องโปเต้ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันนะครับผมจริงๆชอบตั้งแต่เพลงที่แล้วที่ reaction ไปแล้วตกหลุมรักซ้ำๆนะครับผมมาเพลงนี้ก็ยังคงชอบอยู่นะครับผมรู้สึกว่าแบบเสียงพีมมาร้องเพลงประมาณนี้ก็คือเพราะมากๆเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ ดีใจนะที่ได้อย่างที่บอกไปตอนคลิปที่แล้วที่ reaction ไปแล้วว่าดีใจที่ได้เห็นคอนเทนต์อะไรแบบนี้เนาะด้วยความที่ จริงสไตล์วงจากทั้งสองศิลปินก็คืออาจจะไม่ได้เหมือนกันเนาะอย่างวงมีนก็จะมาเป็นแบบเป็นแบรนด์ที่มีแบบนักร้องแล้วก็มีนักดนตรีเล่นร่วมกันอะไรเงี้ยเนาะแต่อย่าง BUS ก็จะเป็นแบบวงบอยกรุ๊ปวงไอดอลที่แบบไปร้องเป็นเต้นทั้งวงอะไรเงี้ยเนาะอาจจะคนละสไตล์เนาะแล้วก็ต้องเรียกว่าอาจจะเป็นคนละ gen เลยแหละก็ว่าได้นะครับผมแต่ได้เห็นทั้งสองมาทำงานร่วมกันก็ มันทำให้เราได้เห็นแบบ อะไรใหม่ๆสีสันใหม่ๆเนาะแล้วก็อ่านว่ามันก็คือเป็นกำไรของคนดูที่ติดตามเพลงของทั้งสองวงเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งของวงมีนหรือฝั่งของ BUS นะครับผมก็ดีใจนะที่แบบได้เห็นคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะครับผมเราก็อยากให้มันมีอีกเรื่อยๆนะครับผมอย่างล่าสุดอะ ที่อ่านได้ดูงานโทตี้เนาะที่จริงๆทั้งวงมีนแล้วก็ BUS ก็ไปร่วมงานด้วยเนาะยังแอบตอนนั้นยังแอบหวังเล็กๆเลยเพราะว่าตอนนั้นอะคือเพิ่ง reaction เพลง ตกหลุมรักซ้ำๆไปนะครับผมยังแอบหวังโหนี่ถ้าเกิดได้เห็นแบบเอาวงมีนแล้วก็มีน้องพีมไปร่วมแจมแล้วก็ร้องเพลงนั้นนี่คือจะดีใจมากๆเลยอะไรเงี้ยนะครับผมแต่อาจจะด้วยคอนเซปต์ของงานการจัด section อาจจะไม่ได้เอื้อขนาดนั้นอะไรเงี้ยเนาะก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นแต่แบบยังแอบอยากเห็นอยู่เหมือนกันนะครับผมเราก็อยากอย่างที่บอกไปว่าอยากเห็นคอนเทนต์อะไรแบบนี้ที่หลายๆศิลปินทำงานร่วมกันอีกเรื่อยๆนะครับผมก็ยังไงก็รอเป็นกำลังใจให้ทั้ง ฝั่งของวงมีนแล้วก็รวมถึงน้องๆบัสด้วยนะครับผมก็ จริงๆต้องบอกว่าเป็นคนที่ฟังผลงานของทั้งสองศิลปินอยู่แล้วด้วยนะครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้เห็นมาทำงานร่วมกันนะครับผมก็รอติดตาม ทั้งสองศิลปินต่อๆไปเรื่อยๆเลยนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับการ reaction คลิปนี้นะครับผมก็ยังไงกลับมาเจอกันได้ใหม่ใน คลิป reaction ต่อๆไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเพลงฝั่ง T-pop หรือว่าฝั่ง K-pop นั่นเองนะครับผมยังไงสำหรับที่นี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ